สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ มีไพ่3กองมาให้เลือกนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรให้เราในช่วงนี้เนาะ บางคนก็ชีวิตก็หนักหนาเนาะสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับดูค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับชีวิตนะคะเอามาดูกันแล้วกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะอวยพรอะไรสิ่งดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้วกันนะคะ อันนี้กองที่1นะกองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นนะคะ1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่1นะจ๊ะ มาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะ อวยพรอะไรให้กับเราในช่วงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะยังไงก็ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เอามาดูกันซิว่าชีวิตช่วงนี้จิตใจเราพร้อมที่จะสู้กับชีวิตสู้กับปัญหาที่มันท้าโถมมาหรือเปล่านะคะมาดูกัน แฮงแมนเหมือนรู้นะว่า ชีวิตทุกคนก็ต้องมีบททดสอบจริงๆเหมือนรู้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนออกแนวปรงได้อะเนาะว่าชีวิตทุกคนก็ต้องมีบททดสอบซึ่งเราก็ต้องเจอบททดสอบนั้นแล้วเราก็ต้องผ่านไปได้เหมือนเข้าใจสัจธรรมของโลกอยู่นะคะแต่ว่าก็เอาตัวไม่รอดนะจ๊ะ <laughs> เข้าใจทุกอย่างแล้วก็เอาจริงๆนะเรารู้สึกว่าแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวแย่ๆหรือใครทำอะไรให้แย่ๆมาแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดีนะคะเรารู้สึกว่าคุณก็ยังมีจิตใจที่ดียังมีการอยากจะช่วยเหลือคนอื่นยังคิดดีอยู่เนาะแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรยังอยากให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรากับคนใกล้ตัวเราอยู่เช่นเดิมนะจ๊ะ ฉะนั้นสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเจอคนไม่ดีจะเจอเหตุการณ์ไม่ดีอะไรก็ไม่ได้ทำให้คนกองนี้เป็นคนไม่ดีได้นะจ๊ะ แต่บางครั้งมันก็ดูเหนื่อยหน่ายนะคนกองนี้ให้ระวังเรื่องของการไม่คาดฝันเหตุการณ์บางอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันแล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุบางอย่างไว้ด้วยนะคะ จริงๆรู้ทุกอย่างแหละว่าทุกคนมันก็ต้องเจอบททดสอบบางอย่างแต่ก็ทำใจไม่ค่อยได้ <laughs> เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าแม้ว่าเราจะเจออะไรสักวันหนึ่งสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่โอกาสของเราอะอารมณ์ของคนกองนี้ที่กำลังจะบอกนะรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างรู้แล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องราวแย่ๆเข้ามาในชีวิตแบบปุบปับฉับพลันแหละแล้วก็หวังว่าสิ่งเหล่านั้นขอให้มันผ่านไปเร็วๆก็ยังหวังถึงเรื่องราวความหวังความสดชื่นชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นเดอะซันเนาะก็ยังหวังอยู่แต่รู้สึกว่ามันยังไม่มาแค่นั้นแหละ รออยู่นะจนที่ไม่อยากจะทำอะไรแล้วด้วยซ้ำบางคนนี่อยากจะนอนอยู่นิ่งๆอยากจะนอนอยู่เฉยๆ เหมือนคนหมดแรงอ่ะ เอามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะอวยพรอะไรให้คนกองนี้ในช่วงนี้คะ คำอวยพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้นะจ๊ะ จริงๆคนกองนี้คืออยากได้ความสงบนะส่วนหนึ่งเหมือนอยากได้พื้นที่สงบให้มันสงบจิตสงบใจ อารมณ์ประมาณนี้ได้แล้วความเป็นไฮพีเรารู้สึกว่าช่วงนี้มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ10 เหรียญ การเงินดี ในที่นี้อาจจะหมายถึงการเงินของเราก็ดีหรือคนใกล้ตัวการเงินดีและอาจจะมาแบ่งปันเราได้ด้วยนะเรารู้สึกว่ามีความสุขในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายอยู่พอสมควรนะคะมีเงินเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายไม่ได้ฝืดเคืองอะไรสักเท่าไหร่นะ เนี่ยมาเรื่อยๆแล้วก็บางคน เด็กอาจจะนำโชคนำลาภมาให้ด้วยเช่นกันนะคะและบางคนอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินก้อนก็อาจจะมาในรูปแบบของฝากของกินของกำนันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ3ไม้ในถ้วยแล้วก็คิงดาบ เรารู้สึกว่า เรื่องอนาคตสิ่งที่วางแผนไว้บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของการงานมันจะมีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะได้ผลตอบแทนดีถ้าเกิดทำงานฟรีแลนซ์ก็จะมีลูกค้าเข้ามีคนมาชอบผลงานของเราแล้วแบบคุยไม่เยอะคุยปุบปับเอาเลยแล้วก็ไม่ต้องแก้งานเยอะอารมณ์ประมาณนี้ถ้าเป็นพวกฟรีแลนซ์ทำงานเนาะ ไม่ต้องคุยเยอะไม่ต้องแก้เยอะเหมือนเขาชื่นชอบผลงานของเราอยู่แล้วแล้วก็จ่ายเงินเร็วจ่ายเงินไวคุยกันเสร็จสรรพนู่นนี่นั่นฉับพลันก็คือโอนเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ดีในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะคะมีความก้าวหน้านะแล้วก็บางคนอาจจะมีบางคนเข้ามาสนอกสนใจ เนี่ยคิงถ้วยเนี่ยแล้วก็ไนท์ดาบอาจจะมีการเข้าหาในการพูดหาบางคนก็เป็นเรื่องของความรักเนาะ เข้ามาในเรื่องของเชิงชู้สาวชอบเธออะไรอย่างเงี้ยอยากจะพูดคุยอยากจะรู้จักหรือบางคนก็อาจจะมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรเอางานมาให้ เอา connection บางอย่างมาให้ก็ได้เช่นกันนะคะเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกันก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ อ่ะมีอะไรอีกเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้อีกล่ะมีอะไรอีกคะขอ5ใบ ได้ใบเดิม เรารู้สึกว่าอุปสรรคปัญหาความกลัวความไม่มั่นใจความไม่มั่นคงในจิตใจของคนกองนี้กำลังจะหมดไปนะเนี่ย อุปสรรคต่างๆที่คนกองนี้คิดเหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่างก็กลัวจะไม่ประสบความสำเร็จกลัวนู่นกลัวนี่กลัวอะไรเรารู้สึกว่าอุปสรรคหรือความคิดด้านลบของเราอ่ะค่อยๆที่จะหมดไปนะคะอาจจะไม่ได้หมดไปแบบทันทีทันใดนะตัวเราก็อาจจะต้องเป็นคนกระตุ้นด้วยในความคิดด้านบวกด้วยนะคะแล้วก็เดวิลเข้ามา6เหรียญเข้ามาเน้นทำบุญหน่อยนะคะแล้วคุณก็จะได้อะไรตอบแทนนะในช่วงนี้ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของหวยเรื่องของหุ้นอะไรได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อเยอะนะคะ ออกแนวเทาๆอ่ะอาจจะมีสิทธิ์เขาเรียกว่าอะไร มีสิทธิ์ได้เงินจากสิ่งเหล่านั้นได้นะจ๊ะแล้วก็อะไรที่เคยผิดหวังอะไรที่เคยเสียใจ เรารู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้าใจชีวิตเรามากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ คนกองนี้ชอบเลขอะไรบอกมาดามได้นะคะ <laughs> เราจะได้ถูกไปด้วยกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกอยู่นะคนกองนี้ แล้วก็คือชีวิตถ้าลำบากจริงๆก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์อยู่นะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการงานนี่แหละมีคนให้โอกาสเยอะเอามาดูสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ของคนกองนี้แล้วกัน ว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรคนกองนี้นะคะระวังในช่วงนี้เนาะ เรารู้สึกว่าปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆกำลังจะเข้ามานะคะถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็นโรคเก่าๆโรคเดิมๆระวังกำเริบนะดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยบางคนก็ภูมิแพ้เนาะเหมือนมาดามอ่ะอยู่ๆก็เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งบางคนเรื่องประจำเดือนเรื่องมดลูกเรื่องระบบภายในของผู้หญิงผู้หญิงก็ดูไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เกณฑ์น้ำหนักขึ้นได้ อีกอย่างหนึ่งระวังมีปัญหากับเพศหญิงหน่อยนะแต่เรารู้สึกว่าคุณจะได้เพศชายมาอุปถัมภ์มากกว่านะฉะนั้นให้ระวังมีปัญหากับเพศหญิง อาจจะเป็นคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูเราพี่ที่ทำงานแม่หรือญาติฝ่ายหญิงได้นะคะอาจจะทำให้มีปัญหาแล้วก็ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะการเงินดีก็เลยใช้เก่งด้วยหรือเปล่าคนกองนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะ อาจจะทำอะไรเสียอะไรพังอะไรหายก็เลยต้องซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะดังนั้นให้ระวังเรื่องของการใช้เงินเงินเข้ามาก็จริงแต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะเงินออกไปเยอะอยู่นะจ๊ะยังไงก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้เจอแต่เรื่องราวดีๆในเร็ววันนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะไปแล้วนะคะเช้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่2กันนะจ๊ะใครที่เลือกกองนี้บ้างคะ มาดูว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรที่จะเข้ามาสำหรับคนกองนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรให้กับคนกองนี้ในช่วงนี้ เอามาดูเขาเรียกว่าอะไรอะเนื่องด้วยเป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ คนกองนี้เรารู้สึกว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานอยู่นะในช่วงนี้มีไอเดียมีโปรเจกต์หรือกำลังอยากจะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่หรือเปล่า เอามาดูความสู้ชีวิตของคนกองนี้ก่อน9เหรียญเด้งมานะจ๊ะก็ happy อยู่นะเอาจริงๆไม่ว่าจะเจออุปสรรคหนักหนาสักเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่า เรื่องของการกินอยู่คุณก็ยังไปได้ยัง happy กับสิ่งที่ตัวเองมีกับ happy กับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ แม้จะเจออุปสรรคบางครั้งก็ทำให้เขวไปบ้างเหนื่อยล้าไปบ้างแล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุไว้หน่อยนะคนกองนี้ นิดหน่อยนะคะทำบุญได้ให้ทำนะจ๊ะแล้วก็เรารู้สึกว่า ถามว่าคนกองนี้มองว่ามันเป็นอุปสรรคมองว่ามันเป็นเคราะห์กรรมไหมเรารู้สึกว่าไม่ได้ออกแนวเชิงนั้นนะคุณรู้สึกว่าเหมือนเราก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เจอกันอีกเยอะด้วยความที่มันเป็นเจ็ดถ้วยเนาะ มันมีอีกหลายอย่างแล้วก็บางทีคุณกลับรู้สึกว่าบางอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือปัญหาชีวิตที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่างเนี่ยมาจากทางเลือกของเราเองด้วยซ้ำต้นเหตุที่ทำให้มันเกิดก็คือตัวฉันเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเดี๋ยวก็จะเข้ามาหาฉันอยู่เหมือนกันแต่ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ เนี่ยคุณรู้สึกว่ายังไงสิ่งดีๆก็ต้องเติบโตในชีวิตฉันก็ต้องเข้ามาหาฉันอยู่แล้ว เหมือนดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบานอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่า อย่างน้อยการงานก็อาจจะดีขึ้นการวางแผนชีวิตที่ฉันวางแผนมามันก็จะส่งผลดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็คิงเหรียญ อ่ะเรารู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรคุณรู้สึกว่าอย่างน้อยงานก็ยังทำให้คุณได้มีกินมีใช้หรือมีคน support ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ถ้าถามว่าคุณเหนื่อยล้าท้อแท้กับชีวิตไหมเรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณออกแนวสบายๆนะแม้ว่าจะเจออุปสรรคบ้างแม้ว่าจะเจอปัญหาบ้างแต่คุณกลับมองว่าบางทีปัญหาที่มันเกิดปัญหาที่มันเป็นน่ะก็มาจากตัวฉันนี่แหละเป็นคนเลือกให้ปัญหานั้นเกิดแล้วก็ คุณก็ยังรอคอยถ้าเกิดไม่จะถามว่าไม่รอคอยสิ่งดีๆก็ไม่ใช่ก็ยังรอคอยอยู่แต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ออกแนวไปเรื่อยๆ happy กับชีวิตตัวเองอยู่นะ ไม่ได้ดูแบบว่าเหนื่อยล้า ขนาดนั้นแต่บางครั้งก็มีการสะดุดใจบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยติดขัดไปบ้างเหมือนกันเอามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรให้คนกองนี้ในช่วงนี้ ขอ5 ใบ เหมือนคนกองนี้เร่งอยากให้มาเร็วๆเนาะถ้าเกิดมีเรื่องไม่ดีก็อยากให้เรื่องไม่ดีผ่านไปไวๆแล้วก็ให้สิ่งดีๆเข้ามาไวๆอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยเห็นไหมเรื่องของการงานได้ มีคนให้การสนับสนุนมีคนเห็นค่าเห็นคุณค่าเรา มีคนอุดหนุนเรา นายถ้วยก็มา เก้าถ้วยก็มา Temperance ก็มา1ถ้วยเรารู้สึกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะนะคะจากบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอะคนอุปถัมภ์ค้ำชูคนที่เมตตาเราจะเปิดโอกาสดีๆให้กับเรานะคะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเราแล้วก็บางคนอะนอกจากเป็นกัลยาณมิตรแล้วนอกจากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูเราแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแจกขนมจีบเราได้มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยมีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารกันบางอย่างแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะด้วยความที่มันเป็นหนึ่งถ้วยเรารู้สึกว่ามันดีหลายเรื่องเลยนะ เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องโอกาสสิ่งดีกำลังจะเข้ามาสู่คนกองนี้แล้วนะคะแต่ว่าใจเราใจร้อนนะอยากให้มันเข้ามาไวๆมากกว่านี้ แต่ว่ากำลังจะมาแล้วนะจ๊ะไม่ใกล้ไม่ไกลเรามองว่าใน3 เดือนนี้ต้องได้เจอสักเรื่อง2เรื่องแล้วแหละเอามาดูจะมีอะไรอีกคะเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคนกองนี้ High Priestess คนกองนี้นี่เรารู้สึกว่าจริงๆก็มีเซนส์อยู่ในตัวเองนะหรือชอบเป็นคนที่ชอบดูดวงก็ได้ชอบดนตรีชอบศิลปะชอบใช้โลกส่วนตัวของตัวเองอยู่นะแต่เรารู้สึกว่าเหมือนคุณรู้อะว่าบางช่วงคุณจะดวงซวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางช่วงเดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคาดเดาจังหวะชีวิตของตัวเองได้ค่อนข้างแม่นนะคะ เอามาดูเรื่องของการงานอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่เคยคิดไว้อาจจะมีการได้เริ่มลงมือทำแล้วนะจ๊ะ ควีนดาบช่วงนี้การตัดสินใจอะไรของเราค่อนข้างที่จะเป๊ะค่อนข้างที่จะปังนะ Hanged Man King ถ้วย King ถ้วยมา แล้วก็2เหรียญเรารู้สึกว่าการเงินของใครที่กำลังติดขัดมีปัญหา ช่วงนี้คุณจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ มีเงินไหลค่อนข้างที่จะคล่องมือเนาะไม่ได้ติดขัดมีปัญหาก็คือเขาเรียกว่าอะไรยัง control ได้ยังไปได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอาจจะมีคนเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ช่วยสนับสนุนบางทีอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงาน เรื่องโอกาสต่างๆในชีวิตรวมถึงเรื่องของความรักได้ด้วยนะ บางคนที่เคยนิ่งๆเคยเงียบๆหรือว่าเรื่องของการลงการเรียนก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้เช่นกันนะจ๊ะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะแต่เรารู้สึกว่าจะเน้นไปในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำชู อาจจะมาในรูปแบบคนรักก็ได้อาจจะมาในรูปแบบของผู้ใหญ่ที่เอ็นดูก็ได้ เอามาดูซิว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องระวังเพิ่มคะในช่วงนี้ ต้องระวังเฉยๆนะคนกองนี้ไม่ต้องซีเรียส เรารู้สึกว่า ช่วงนี้ให้ดูแลเนื้อดูแลตัวนะคะอาจจะมีเกณฑ์ทำอะไรเสียอะไรพังอะไรหายมีเกณฑ์สูญเสียบางอย่างเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นการเกิดแล้วก็จบไปนะคะแล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอาหารการกินนะเทศกาล กินดื่มเต็มที่หรือเปล่าบางคนอะ ดังนั้นให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะมาจากการกินเรากินอะไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นให้ระวังไว้ด้วยนะจ๊ะ ดื่มแอลกอฮอล์เยอะก็ไม่ใช่ดีนะคะทุกคนต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ มีเกณฑ์เฮฮาปาจิงโกะมากเกินไปอาจจะติดเพื่อนติดสังคมมากเกินไปแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับใครบางคนให้ระวังไว้ด้วยนะคะ รออีกหน่อยแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนชีวิตจังหวะกำลังจะดีขึ้นแต่อาจจะติดขัดอยู่นะในช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมาสร้างอุปสรรคให้กับเราด้วยในช่วงนี้ยังไงให้ระวังไว้หน่อยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่นะแต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นก็ได้อย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ยังไงก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่เตือนก็คือถ้าเกิดเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมพฤติกรรมเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมใช้ตรรกะเดิมชีวิตก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็นได้เท่าที่ควรนะบางสิ่งบางอย่างตัวเราก็อาจจะต้องกำหนดทิศทางมันเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะยังไงก็ดูดวงส่วนตัวถ้าสนใจก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้หรือ Facebook มาดามรัญจวนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนได้เจอคนอุปถัมภ์คนค้ำชูคนที่จะให้โอกาสชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักก็แล้วแต่นะขอให้เข้ามาไวๆนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชล แล้วค่ะมาถึงกองที่3กองสุดท้ายนะคะใครที่เลือกกองนี้บ้างจ้า ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ เอามาดูซิความคิดความรู้สึกของคนกองนี้ในการสู้ชีวิตนะช่วงนี้จะเป็นความรู้สึกแบบไหนนะจ๊ะ จริงๆก็สบายๆนะคนกองเนี้ย ถ้าจะดูเหมือนปรงได้ไหมเรามองว่าก็ได้อยู่นะ เหมือนพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาชีวิตที่จะเข้ามาช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเหมือนออกแนวปรงได้เช่นกันนะ หกถ้วยก็เฮฮาปาจิงโกะนะช่วงนี้คนที่จะเอาปัญหามาให้อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนใกล้ตัวด้วยซ้ำทำให้คุณแบบว่า มีห่วงเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะเพราะญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยได้เพื่อนได้ แล้วเรารู้สึกว่าปัญหาที่จะเข้ามาณตอนเนี้ย เอาจริงๆนะเรารู้สึกว่าด้านของอารมณ์ค่อนข้างที่จะมีผลเยอะนะคะการคิดเยอะการคิดมากการแบกรับบางสิ่งบางอย่างไว้ ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเหมือนคุณจะระวังตัวกับทุกคนนะในการจะพูดในการจะทำบางสิ่งบางอย่างอะเหมือนบางทีอยากจะพูดอะไรก็เอ๊ะพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนนะช่วงนี้อาจจะติดคิดเยอะอาจจะติดคิดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า เรื่องชีวิตที่ต้องสู้อ่ะก็พร้อมที่จะสู้นะแต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าดูหมดแรงละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูท้อถอยกับชีวิตสักเท่าไหร่แต่อาจจะติดคิดเยอะคิดมากแล้วก็มีคนเอาเรื่องวุ่นวายมาให้อยู่เรื่อยๆแค่นั้นแหละแล้วคุณรู้สึกว่า ชีวิตมันก็เหมือนวัฏจักรอ่ะเหมือนกงล้ออ่ะวันนี้เราเจอเรื่องไม่ดีแต่พรุ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็วันหนึ่งเราเจอเรื่องดีๆพรุ่งนี้มันเราอาจจะเจอเรื่องไม่ดีก็ได้คุณรู้สึกว่ามันสามารถเป็นไปได้ทั้งสองแบบอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้ามาในชีวิตคุณได้อยู่แล้ว แล้วก็จริงๆในใจก็หวังนะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่คุณไม่อยากให้เกิดอ่ะคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องป้องกันอ่ะไม่อยากให้มันเกิดเหมือนรู้ว่าถ้าเกิดไปทางนี้แล้วมันจะสะดุดล้มคุณก็จะเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะได้แต่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้หน่อยนะคะ อาจจะมีความเครียดอาจจะมีการคิดเยอะอาจจะมีการคิดมากเกิดขึ้นได้ มาดูซิแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรให้คนกองนี้คะในช่วงนี้ ทำไมคนกองนี้ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเอาจริงๆหลายๆคนรู้สึกว่าไม่เชื่อแล้วก็อาจจะมีการต่อต้านเล็กๆหรือเพราะว่าสิ่งที่เคยขอมันไม่ได้หรือเปล่าหรือมีการน้อยอกน้อยใจ ฮะ เจ็ดถ้วยสิ่งที่คิดสิ่งที่ฝัน บางเรื่องกำลังจะเป็นเรื่องจริงนะคะ เด็กถ้วยมา แล้วก็บางคนถ้าเกิดถามถึงโรคโชคลาภก็โชคลาภไม่ใช่ช่วงล่างโชคลาภก็อาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรเด็กอาจจะนำโชคนำลาภมาให้บุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ยได้นะเด็กไม้ ควีนดาบแล้วก็ห้าไม้ช่วงนี้เอาจริงๆชนะมารชนะศัตรูนะคะ เหมือนใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีกับเราไม่สามารถทำอะไรเราได้นะอย่างแรกก็คือตัวเราอ่ะป้องกันตัวเองดีอยู่แล้วทุกด้านอยู่แล้วเป็นคนที่มีความระมัดระวังในการที่จะพูดในการที่จะสื่อสารอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ถึงศัตรูจะทำอะไรกับคนกองนี้คนกองนี้ก็สามารถเอากลับได้นะคะทำคืนกลับได้ ค่อนข้างที่จะแพ้คนกองนี้คือคนกองนี้ชนะอยู่แล้วในช่วงนี้นะแล้วก็เรารู้สึกว่าอาจจะมีการได้อยากจะเริ่มต้นทำเรื่องบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องของการเงินบางอย่างอ่ะเรารู้สึกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วก็บางคนอ่ะอย่างที่บอกเนาะมีเด็กเข้ามาให้โชคให้ลาภหรือให้การส่งเสริมที่ดีได้แล้วก็บางคนอาจจะเข้ามาเพื่อให้เราใจตื่นเต้นตึกตักตึกตักได้เช่นกันนะคะ อ่ะมาดูเลยจะมีอะไรอีกคะขออีก5ใบ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่ได้ครบทุกข้อก็ได้ คนกองนี้เนี่ยดูค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะเครียดกับภาระที่แบกอยู่นะไม่รู้ว่าความคาดหวัง หรือสิ่งที่อยากได้สิ่งที่อยากเป็นหรือเปล่าแต่ว่า เอาจริงๆพอดูอย่างเงี้ยมันเหมือนคนหมดไฟนะ หมดไฟในการใช้ชีวิตยังไงก็ไม่รู้ High Priest Emperor 5ไม้ เด็กเหรียญแล้วก็ The Sun เรารู้สึกว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เงินเก่งเหมือนเดิมนะจ๊ะแม้ว่าเงินจะดีขึ้นก็ตามก็ใช้เงินเก่งตามไปด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะชนะ ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรหรือมีคนคิดร้ายอะไรไม่ดีนะเราก็จะชนะเขาเนี่ยการชนะแล้วก็บางคนอ่ะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือใครบางคนที่เราคิดว่าเขาทำอะไรปิดบังเราอยู่อ่ะเราจะเขาเรียกว่าอะไรจะได้เห็นจะได้รู้กับสิ่งที่เขาปิดบังหรืออะไรที่มันไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจนขึ้นในช่วงนี้นะจ๊ะแล้วก็บางคนเซนส์ลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะดีนะ อย่างที่บอกเนาะบางคนมีเด็กมาให้โชคได้นะคะ แต่เด่นๆก็จะเป็นเรื่องของการชนะมารชนะศัตรูชนะอุปสรรคแล้วก็เรื่องของการเงินนะแล้วก็ ต่างชาติก็ค่อนข้างเด่นนะอาจจะเข้ามาช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับเราได้เช่นกัน อ่ะมาดูว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนว่าเราต้องระวังอะไรแล้วกันนะคะ ในช่วงนี้ สิ่งที่ไพ่เตือนให้คนกองที่3ระวังก็คือ1เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้ามเนื้อถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพเนาะกล้ามเนื้ออาจจะมีการเจ็บป่วยได้ปวดกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไงก็ให้ระวังเรื่องของการเคลื่อนไหวไว้นิดนึงการนั่งการยืนการเดินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เรื่องงานอ่ะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะหน่อยแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องของความคิด ช่วงนี้อ่อนไหวง่ายหวั่นไหวง่ายคิดเยอะคิดมาก ให้ระวังหน่อยบางคนเป็นด้วยระบบฮอร์โมนก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้บางคนก็แค่ฮอร์โมนช่วงนี้อาจจะสวิงนิดนึงก็จะทำให้รู้สึกว่าอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆได้ง่ายนะคะแล้วก็บางคนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับหลับได้ไม่เต็มที่นะแล้วก็เอาจริงๆนะ โอกาสใหม่ๆในชีวิตช่วงนี้อาจจะยังไม่มีนะคะ สิ่งที่ไพ่เตือนเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมาจากความรู้สึกเราไปตัดโอกาสให้ระวังด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องสายตา ให้ระวังเรื่องกล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบน้ำในร่างกาย ระบบฮอร์โมนในร่างกายอาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าบางคนอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาแล้ว แต่เราอาจจะทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอกปัดโอกาสเนาะพลาดโอกาสดีๆยังไงก็อย่าลืมนะคะ แล้วก็เรื่องความคิดเรื่องทัศนคติบางอย่างอ่ะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้คิดได้แหละ แต่ก็คิดอยู่ในใจแล้วกัน เวลาจะพูดอะไรกับใครก็ให้ใช้ความระวังหน่อยก็ดีนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นก็จะออกแนวเรื่องสุขภาพซะมากกว่านะ แล้วก็เรื่องของการคิดเยอะเรื่องของการคิดมาก เรื่องของการที่รู้สึกหวั่นไหวง่าย อ่อนไหวง่ายกับหลาย ๆ เรื่องแค่นั้นแหละนะคะแต่ยังไงก็เดี๋ยวสิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามา พระอาทิตย์มาแล้ว ไม่ว่าคุณหวังเรื่องอะไรคุณก็จะได้สมดังปรารถนาในเร็ววันนะคะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะ ชา